มีเคสมะเร็งตับนะคะที่ พี่ที่เคยทานเจลมานะคะก็คือที่พี่ไปทำผมสมัยก่อนเนาะที่เขาเป็นปัญหาเรื่องวัยทองแล้วเขาไม่ได้เป็นเมนมาหลายเดือนนะคะแล้วก็
อืม
ในเรื่องของสารพิษตกค้างอะไรเงี้ยพอดีนะคะ คือญาติเขาเนี่ยที่เป็นข้าราชการเกษียณเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่3คือเพิ่งให้คีโมมานะคะ ค่ะเขาก็เลยแบบทานอะไรไม่ได้เลยคือเหมือนกับว่าให้คีโมเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายมันจะถูกคีโมเนี่ยฆ่าเซลล์ทุกอย่างใช่ไหมคะมันก็เลยทานอะไรไม่ได้แกก็เลยแบบไม่มีแรงแล้วก็แบบคือ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นมะเร็งระยะที่3เดี๋ยวเขาจะส่งผลตรวจมาให้พี่เย็นนี้ค่ะ
เป็นที่ที่ไหนคะพี่เป็น
มะเร็งตับค่ะ
มะเร็งตับอืม
มะเร็งที่ตับค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยคือเขาก็มีอาการแบบเหลืองแล้วก็แบบเพลียไม่มีแรงอะไรเงี้ยค่ะตาเหลืองตัวเหลืองแล้วก็ท้องโตอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไปตรวจก็คือเป็นมะเร็งตับนะคะเป็นผู้หญิงนะคะวัยก็คืออยู่ที่ประมาณ65ปีนะคะแล้วก็ผ่านการให้คีโมก็คือน่าจะอยู่ที่ระยะที่3นะคะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็คุยกับทาง
ค่ะ
เจ๊เขาเนี่ยว่าเขาเป็นมานานแล้วเนี่ยคือทานอะไรไปบ้างหรือว่าหมอเขาให้ทานอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคุณหมอเขาก็จะจัดพวกนมอะไรที่แบบว่าผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยทานได้นะคะแต่ทีนี้คือเขาทานไม่ได้ เขาก็เลยนึกถึงพี่ก็บอกว่าพี่ ช่วยจัดตัว มะเร็งมาให้หน่อยคือบำบัดในเรื่องของมะเร็งอ่ะคือดูแลในเรื่องของแบบว่าให้ผู้ป่วยอ่ะฟื้นฟูแบบได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่า
ค่ะ อืม
มันมีเซตทีฮีโร่ก็คือมี UMI MIN EXO 3ตัวเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าผู้ป่วยให้คีโมมา ก็คือให้ทาน UMI เนี่ย3ซองนะคะแล้วก็
อืม
MIN เนี่ย1ซองแล้วก็ EXO 1ซองนะคะก็คือตอนเช้านะคะคือตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่แนะนำให้เขาทาน UMI เนี่ย2ซอง แล้วก็ทาน MIN เนี่ย1ซองนะคะหลังอาหารหรือว่าที่เขาทานอาหารไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยก็คือให้ทาน MIN เนี่ย หลังครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือเช้าเนี่ยก็คือจะ3ซอง ก่อนนอนนะคะก็คือให้ทาน UMI 1แล้วก็ EXO 1คือดูไปว่าทานไปสักประมาณ
อืม
5-7 วันเนี่ย เดี๋ยวพี่จะโทรไปถามอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ดูจากที่แบบเราให้เคสไปอะไรเงี้ยค่ะเคสมะเร็งตับ ว่าต้องทานยังไงก็คือถ้าเป็นระยะให้คีโมแล้วเนี่ย คือถ้าเรามีกำลังให้ทานไปเลยนะคะวันละ5ซองนะคะก็คือ UMI 3 MIN 1 EXO 1คือทานอย่างนี้ไปเลยคือรอบแรกเขายังทานไม่ได้เราก็ค่อยๆให้เขาแบบจิบไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะได้แบบแข็งแรงใช้ชีวิตประจำวันน่ะดีขึ้น เขาก็บอกว่าเขาส่งผลเลือดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่งไปที่กลางกลุ่มนะคะว่าเขาเป็นระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็หลังอีก7 วันเนี่ยพี่จะมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ย หลังจากที่ทานตัวเซตทีฮีโร่ของเราไปแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายแล้วก็ผลเลือดที่เขาจะต้องไปหาหมอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องขอบคุณตัว ทีฮีโร่นะคะ UMI MIN EXO เนี่ยที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยที่เราโพสต์ในเรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่องของมะเร็งบ้างในเรื่องของตัวที่ต้านพวกโควิดบ้างนะคะในเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าคนที่ไม่ได้ดูแลร่างกายเนี่ยเซตนี้เนี่ยส่วนมากถ้าทานแล้วเนี่ยได้ผลจริงๆ ต้องขอบคุณตัว UMI MIN EXO เซตทีฮีโร่นี้จริงๆค่ะต้องขอบคุณเจลพัทด้วยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.